สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเรามัคคุเทศก์ตัวน้อยกรมทหารปืนใหญ่ที่3ผมเด็กชายวรพจน์ทองโสมโค้ชครับ
หนูเด็กหญิงวรนิษฐาทองโสมเค้กค่ะ
วันนี้พวกเรามาร่วมกิจกรรมปลูกปอเทืองเพื่อปรับปรุงสภาพดินที่แปลงเกษตรศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกองพันทหารปืนใหญ่ที่103กรมทหารปืนใหญ่ที่3ครับ
กิจกรรมปลูกเพาะเทืองในวันนี้เป็นแนวคิดของท่านแม่ทัพภาคที่2ซึ่งปลูกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้ดิน และปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดี เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
และเป็นการเตรียมดินสำหรับใช้ในโครงการปลูกผักเพื่อทดสอบความเสถียรของสายพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ตามโครงการทหารพันธุ์ดีครับ
ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ให้ทุกคนที่มาออกกำลังกายภายในสวนน้ำได้มีส่วนร่วมกิจกรรมปลูกผักเองและดูแลรักษาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปรับประทานเองค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากครับและในวันนี้พวกเรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกปอเทืองกับพี่ๆจิตอาสาและได้มาช่วยงานในหน่วยรองของคุณพ่อสำหรับวันนี้เสร็จกิจกรรมแล้วพวกเราสองคนขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ